Welcome to channel Uranians Scarlet.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเปิดช่องใหม่ชื่อช่อง Uranian Scarlet ก็จะเป็นช่องที่ใช้การนำเสนอโดยการใช้ภาพประกอบของไพ่ทาโร่ แต่ใช้หลักการการอ่านของดวงดาวยูเรเนียนนะครับ คนที่สนใจและอยากให้การสนับสนุนช่องนี้ดูฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็กดติดตาม Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
Welcome to channel Uranians.
ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นของคุณ 100% และสำหรับผู้ที่มีดวงดาวเช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ อยู่ในราศีกรกฎ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ คุณก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 17 เดือน 10 ตุลาคม 2563 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วันนะครับ เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบ 7 วัน วันที่ 17 เดือน 10 ตุลา 2563 เจอสมการดาวอังคารสุรังสีกับดาวทิพย์ฮาเดสให้กับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่าความเหน็ดเหนื่อย คราวนี้เนี่ยผมจะลงรายละเอียดนะครับ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาดวงดาวอยู่ที่ค่าองศาที่ 24 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คราวนี้ผมจะมาอธิบาย จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันนะครับ จุดที่มาสู่รังสีอยู่ที่ 24 องศาราศีกรกฎ 21 ลิบดานะครับ จุดที่มาสู่รังสีก็อยู่พิกัดของราศีตัวนี้แคปริคอนก็คือดาวเสาร์ ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับ อันนี้มันก็จะหมายถึงว่า คุณเนี่ย จะ ประมาณว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง หรือว่า คุณอาจจะ ต้องไปทำภาระบางอย่าง ที่ค้างมานาน และก็ เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนประมาณว่า เขาเจาะจงมาที่ตัวคุณ เพราะว่า ดาวอังคาร เนี่ย อันนี้คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ คราวนี้ดาวอังคารเนี่ย ค่าองศาที่เขาอยู่ค่าองศาของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องทำแบบรวดเร็ว แบบประมาณว่าช้าไม่ได้ เช่น เขาเอางานบางงานมาให้เราทำ และก็ เมื่อเราทำแล้ว เราก็จะต้อง เช่น รีบทำงานนั้นให้เสร็จรวดเร็ว ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เหมือนเราอาจจะแบบว่า เหนื่อยในการที่เราจะต้องแบบ ตือร้นกระหืดกระหอบแบบเหมือนแบบ ต้องทำอะทำแล้วเป็นสิ่งที่คุณแบบต้านทานไม่ได้ เพราะว่ามันมีดาวทิพย์ตัวนี้วาคนุษ วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถที่ต้านทานได้ ทีนี้ ดาวทิพย์วาคนุษกับดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่4ซึ่งเรือนตาที่4ก็หมายถึงการเรียนรู้ความเป็นบ้าน ก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องแสดงออก และเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องทำแบบรวดเร็วเพราะว่าในเรือนตาที่4มีจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์ก็เหมือนความเป็นบ้านเหมือนแบบ การที่แบบเราต้องช้าไม่ได้อะ เพราะว่าจุดเจ้าตาจันเนี่ยมันเปรียบเหมือนชั่วโมงที่แบบ มันต้องแบบ ช้าไม่ได้อะคือเช่นลูกค้าเอางานมาให้คุณเขาอยาก ประมาณว่าให้คุณช่วยทำให้หน่อย แล้วเขาก็เจาะจงมาที่ตัวเรา แบบประมาณว่า คนอื่นอาจจะทำแบบคุณนะไม่ได้ ก็มีคุณ เท่านั้นแหละที่คุณจะต้องเข้าไปทำ แล้วก็มีดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสเนี่ยก็คือความทุกขเวทนาการช่วยเหลือ และก็ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยค่าองศาของเขาเนี่ย เขาก็อยู่พิกัดของตัวนี้ครับ ของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็หมายถึงตัวเรา ก็คือประมาณว่ากิจกรรมที่ตัวเราเนี่ย จะต้อง เหมือนแบบเข้าไปช่วยเหลือหรือว่า มีคนเนี่ยเขาแบบ ให้เราเข้าไปทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่3ซึ่ง เรือนชะตาที่3ก็เหมือนแบบ การติดต่อการ communication เพราะว่าเรือนชะตาที่3ก็คือ ราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ก็คือจะมีการติดต่อ เหมือนแบบประมาณว่า เช่นลูกค้าก็อาจจะแบบว่า ให้งานบางงานแล้วคุณก็ สามารถที่จะแบบ แก้ไขปัญหานั้นได้ ด้วยดีได้ เพราะว่าที่บอกว่าได้ด้วยดี เพราะว่ามันเจอตัวนี้ ดาวเสาร์ตัวนี้นะครับ ดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัด แล้วก็ เจอดาวพลูโต พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี ก็คือประมาณว่า กิจกรรมที่แบบว่า ทำสิ่งที่ยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้ อย่างที่ผมบอกดาวเสาร์ก็คือ เป็นดาวประจำราศีของ แคปริคอนก็คือราศีมกรก็คือแพ้ภูเขากลุ่มดาวแพ้ทะเล อันนี้มันก็จะเหมือนแบบ คุณแบบ จะต้องไปทำงานที่แบบ ยากหรือว่างานที่ค้างๆมานาน แล้วก็คุณทำสำเร็จ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพลูโต พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี คือแบบ เป็นเรื่องของอุปสรรคที่คุณแบบต้องฝ่าฟัน มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า ต้อง ทุ่มเทแล้วก็ อาจจะมีความเหนื่อย หรือแบบ ล้าบ้าง แต่ก็สามารถทำและสำเร็จ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพลูโต แล้วก็คุณจะรับอิทธิพลของจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ที่อยู่วงนอกในการโคจรจริงในวันนั้น Ascendant นี่ก็หมายถึงสิ่งแวดล้อม เนี่ยตัว A Ascendant สิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ก็คือเป็นกิจกรรมที่เหมือนแบบว่า เราจะต้อง เหมือนแบบแสดงสถานภาพบางอย่าง เพราะว่า จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย กับ ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่10เรือนตาที่10ก็คือสถานภาพ เหมือนประมาณว่า บางครั้งคุณอาจจะมีการที่คุณจะต้องเดินทางก็ได้ว่าดาวเสาร์เนี่ยก็เหมือนการเดินทาง การเดินทางไปรับ สมมติว่าคุณรับหน้าที่ใหม่ รับ ตำแหน่งงานใหม่หรือความรับผิดชอบใหม่ ซึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะ ต้องมีการเรียนรู้บางอย่าง เพราะอย่างที่ผมบอกว่าดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่4เรือนตาที่4ก็คือการเรียนรู้ แล้วก็เหมือนอาณาจักรความเป็นบ้าน แล้วก็มีดาวพฤหัส ดาวพฤหัสที่มาสู่รังสี สู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกัน แล้วก็ทำมุม180องศากับจุดที่มาสู่รังสีใน ราศีกรกฎ คราวนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จ เหมือนประมาณว่า งานที่เติบโตมากขึ้นแล้วคุณก็ขยายงาน สิ่งที่คุณจะไปทำ แล้วก็สามารถที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จได้ คือดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ข้างองศาของราศีพฤศจิก พฤศจิกก็คือ กิจกรรมที่คุณจะต้องทำ พฤศจิกก็คือแบบต้องทำทันทีหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่9ซึ่งเรือนชะตาที่9เนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเรื่องต่างประเทศ สิ่งที่ตัวเราเนี่ย จะมีความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นทิศทางที่ ถึงแม้คุณจะต้อง มีการเดินทางหรือว่าการติดต่องานบางอย่างที่ยากๆเนี่ย แต่คุณก็ฝ่าฟันแล้ว คุณสามารถทำได้ถึงมันจะแบบ อาจจะแบบต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าต้อง ไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ย แต่คุณ ก็สามารถที่คุณจะแบบ ทำตรงนั้นน่ะได้ อันเนี้ย แล้วก็ทำได้ดีด้วยพฤหัสความสำเร็จพลูโตด้วย คือพฤหัสทั้งพลูโตเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่9ซึ่งแปลว่าเรื่องของความสำเร็จในชีวิต อันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่แบบ ถึงตอนนั้นคุณอาจจะเจอ ความกดดันบางอย่าง เพราะดาวทิพย์เนี่ยไอเมตอสก็คือสภาวะที่กดดัน ความบีบคั้นบางอย่าง บีบคั้นเรื่องของอะไรดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความสุขใจเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆประมาณว่าสมมุติว่าคุณต้องไปทำงานบางงาน คุณก็กลัวผิดพลาดแต่คุณก็จะต้องตั้งใจทำ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่เขา มาให้เราทำเนี่ยเขาโอเคกับเราคือเหมือนแบบ สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกใจคนหมู่มาก เพราะว่ามีจุดเจ้าตาจันเนี่ยแปลว่ามวลชน นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เหมือน คือถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย มันก็จะ ต้องเจาะจงมาที่ตัวคุณว่าจุดที่มาสู่รังสีเนี่ย เขาทำมุม90องศากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงตัวเรา สิ่งที่บอกความเป็นตัวเรา อันเนี้ย คือเหมือนเจาะจงมาที่ตัวคุณ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะต้อง เหนื่อยบางอย่าง คือ ถ้าเกิดสมมุติว่า ยกตัวอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าคุณทำงานแล้ว ลูกค้าเอางานมาให้คุณมากขึ้นแต่เงินเท่าเดิมอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบว่า โอเคก็ทำทำไปก่อนละกันเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย ดาวของคุณมันเป็นแบบนี้ และถ้าเกิดคุณมีดาวอังคารดาวเนปจูนดาวยูเรนัสเนี่ยนะอยู่ใน ราศี กรกฎของคุณ คือมันเป็นที่โครงสร้างของดาวของแต่ละคนด้วย ถ้าคุณ เจอดาวแบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเหนื่อย เพราะสมการจะมีสองด้าน เหนื่อยแล้วคุณอาจจะได้เท่าเดิม หรือว่าถ้าเกิดบางคนมีดาวศุกร์ดาวพฤหัส คุณอาจจะ มีงานมากขึ้น แต่ว่าเงินก็อาจจะได้มากขึ้นแบบนี้ก็ได้ คราวนี้มันอยู่ที่โครงสร้างของ ดวงดาวของแต่ละคนนะ อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่แบบ มันเป็นรายละเอียดของคนแต่ละคนอีกทีหนึ่ง แต่ว่าโดยตรงนี้จุดที่มาศูนย์รังสีของราศีกรกฎเนี่ย ความหมายของช่วงนั้นเนี่ย วันที่ 17 เดือน 10 63 เนี่ย บวกลบ 7 วันเนี่ย คุณจะเจอลักษณะแบบนี้ คือประมาณว่า อย่าลืมที่ผมบอกก็คือถ้าเกิด คุณได้งาน ก็อาจจะขอแถมนู่นแถมนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือลูกค้าอาจจะจู้จี้คุณก็ทำไปแบบเนี้ย ก็คือเหมือนแบบให้ดาวมันลงแบบเหนื่อยแล้วก็ยังได้ตังค์ไง แบบเนี้ย หรือถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม องค์กรก็อาจจะแบบมีงานที่แบบยากๆแล้วเขาก็มาให้คุณทำ คุณก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณก็ทำไปก่อน เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย ก็ คือเหมือนเราก็ทุ่มเทใช่ป่ะ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่างานที่ยากๆคนอื่นเขาไม่ทำว่า Ascendant กับดาวเสาร์เนี่ย ก็อยู่เรือนตาที่10ก็คือสถานภาพที่ บ่งบอกว่าไม่มีใครทำ และคุณก็ต้องทำ เพราะพฤหัสกับพลูโตก็คือทำแล้วประสบความสำเร็จ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเรียกว่า คือด้านบวกสมการนี้มันก็จะเป็นด้านบวก 60% นะ คือดาวมันจะมี2ด้าน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็น เรื่องของความรักที่ดีๆ 60% มันก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยการติดต่อ ของคนที่คุณคุยอยู่อาจจะมีอุปสรรคบางอย่าง เพราะจุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัด เช่น สมมติว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเจอเขาหรือว่า เคย คุยกันแล้วคุยดี พูดจาดี ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะงอนเราหรือว่าติดต่อยาก ก็อาจจะงานยุ่ง ไม่มีโอกาสที่มาคุยกับคุณมากมาย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเป็นอะไรเหมือนเราอาจจะแบบรู้สึก แบบกังวลกลัว อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไม่ต้องกลัวมากมาย เพราะว่า คุณจะต้องเจอลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด ช่วงนั้นเช่นคุณนัดไว้ มาเจอกันเขามาไม่ได้อะไรมาเนี้ย คุณก็ไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับเขา คุณไม่ต้องไปแบบโอเคงั้นเราเลิกกันเธอไม่มา คุณไม่ต้องไปพิมพ์ไลน์ไม่ต้องไป โทรบอกหรือไม่ต้องไปสื่อสารให้เขา แบบ รับรู้ในสิ่งที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเขาคุณอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว ฉันเซ็งๆ คุณก็นิ่งๆไป แล้วดาวมันก็จะผ่านไป อย่าลืมก็คือคุณไม่ต้องไปบอก แบบไปสื่อสารกับเขา ว่าเราอะรู้สึกเหนื่อยกับเขาเนี่ยเราไม่ต้องพูด เราแบบเฉยๆเพราะว่าจุดเจ้าตาจันเนี่ยมันหนึ่ง อารมณ์ของคุณเนี่ยอารมณ์ช่วงนั้นของเราเนี่ยมันจะรู้สึกทุกข์ แล้วก็ ซึ่งคุณก็อาจจะมองว่า โอเคก็อาจจะมาไม่ได้จริงๆอาจจะทำงานจริงแล้วก็อาจจะบอกโอเคนะก็ทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวว่างก็มาก็ได้ ก็คือเหมือนให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยมันก็จะไปกลายว่าด้านดีไง ด้านดีที่เราแสดงออกไป ถึงบางครั้งเขาอาจจะเบื่อเราพอเราพูดอย่างนั้นไปสื่อสารอย่างนั้นไปก็อาจจะแบบ นึกถึงความดีของเราเขาก็อาจจะแบบ แบบกลับลำ มาคบกับเราหรือว่า มาทำดีกับเราต่อเนื่องแบบนี้ก็ได้ อันนี้มันก็จะเราจะรู้สึกเหนื่อยใจไง มันก็จะเป็นด้านดี 60% ที่คุณอาจจะเจออีกอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัด เพราะจุดที่มันสูงสีคือดาวเสาร์เช่น คุณอาจจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณรวยกว่าคุณจนกว่าคุณ อายุมากกว่าน้อยกว่า รวยกว่าจนกว่าคนที่มันไม่สมกับคุณเลยอ่ะคือ คอนทราสต์ตัดกับคุณ แต่ว่าถูกใจเรา ถูกใจเราเนี่ยเพราะจุดเจ้าตาจันก็คือได้ของถูกใจ ฉะนั้นเนี่ย แต่ก็จะเป็นข้อจำกัดบางอย่าง คุณก็อาจจะแบบคุยคบไปก่อนอะไรมันเนี้ยอย่าเพิ่งไปแบบ ไม่อยากคุยกับคนนี้อะไรเงี้ยคุณก็อาจจะเฉยๆนะอันนี้คือดาวมันจะมีสองด้าน ทีนี้เนี่ย มันก็เป็นข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องเราก็จะได้ดูคลิป ล่วงหน้า ก่อนคนอื่น30วันบวกลบ นะ แล้วก็ เหตุการณ์ที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่ว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้ทำคลิปแบบภาพรวมอันนี้คือผมเจาะจง แต่ผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องเชื่อผม ผมอยากให้คุณเอาปากกาดินสอจดที่โต๊ะทำงานคุณจดที่ปฏิทินคุณแล้วคุณเฝ้ารอจดจ่อ เหตุการณ์อารมณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแต่เพียงแต่ว่า เราต้องไปประยุกต์กับอาชีพของเรา เพราะว่าอาชีพของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางคนแบบมีเพื่อนดีบางคนมีเพื่อนเห็นแก่ตัวบางคนมีเจ้านายดีลูกค้าดีบางคนอาจจะไม่มีลูกค้าที่จริงใจเอาผลประโยชน์ แต่อารมณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของ การงานสรุปการงานที่แย่ๆ 30% มันก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอกับ งานที่ยากๆหรือว่าเจอลูกค้าเลื่อนนัดหรือว่า เลื่อนการจ่ายเงินก็ได้การจ่ายเงินบางอย่าง เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ แอมเมตอนเนี่ยก็คือสภาวะที่กดดันเรื่องเงินเรื่องความสุข หรือแบบเขาอาจจะต้องผ่อนเงินกับเรา ก็อาจจะมีเงินไม่มาก แต่ว่าเขาอาจจะจำเป็นที่เขาจะต้องพึ่งพาอาศัยเรา คุณก็อย่างที่ผมบอกก็คือ ก็อาจจะแบบโอเคแถมให้เขาไปบ้างอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า เพื่อที่ว่าจะทำให้ เหมือนแบบก็ยังได้ลูกค้าอยู่แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็น คนในองค์กร ใช้งานเรายากๆอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องทนทำไป แล้วก็เดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป เพราะว่าเหมือนเราได้ออกแรงเหนื่อย แต่เขาก็ยังเห็นความสำคัญของเรา นะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องลุยนิดนึง ลุยแล้วแบบข้อจำกัดบางอย่างที่คนอื่นมันไม่อยากทำงานไง คนที่ทำงานหรือว่า เหมือนถ้าเกิดคุณเจองานยากๆที่คนอื่นเขาไม่ทำไง แล้วเขาก็มาให้เราทำแบบนี้ แต่ว่าคุณจะฝ่าฟันไม่ได้แต่คุณจะเหนื่อย แล้วก็ จะเป็น อันนี้คือด้านลบ 30% เรื่องงาน ถ้าเป็น 30% ด้านลบด้านของความรักก็จะแปลว่า อย่างที่ผมบอกไปนิดนึง คุณอาจจะเจอแบบ การผัดนัด เช่นนัดกันแล้วก็ไม่มาอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้น คือ สิ่งที่คุณจะเจอ แล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกข์ เหนื่อย เหมือนแบบ ถูกบีบคั้นบางอย่าง เพราะว่าไอ้แม่ตอนเนี่ยก็คือสภาวะที่กดดันเรื่องของความรักความสุขใจ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าผูกพันเพราะว่า ในดาวทิพย์ ไอ้แม่ตอนสภาวะความกดดันเนี่ยก็อยู่เรือนตาที่2ก็คือ ดาวศุกร์ ก็คือเรื่องความรักความสุขใจ แล้วก็มีจุดเจ้าตาโหนดก็คือ คนที่ คุ้นเคยกับเรา คนที่ผูกพันคุ้นเคยกับเรา แล้วก็ เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนแบบกดดันคุณอาจจะมีความรู้สึกกดดัน ถ้าเกิดคุณเจอแบบนั้น คุณก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็เฉยๆไปก่อน นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป คือไม่ต้องไปแบบ เธอไม่อยากคบกับฉันก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องมาคบกัน คุณก็เฉยๆ นิ่งๆ เพราะว่าคุณจะต้องเหนื่อยในการที่คุณจะต้องเหมือนแบบ พูดคุยบางอย่าง อันเนี้ยคุณจดไว้แล้วกัน แล้วก็ คือแบบ ก็ต้อง เหมือนแบบเรียกว่าไง มองทิศทางที่จะเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ อย่างผมก็พูดง่ายนะ คือถ้ามัน ไอสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวผมหรือตัวคุณเนี่ยอารมณ์แบบนี้บางทีเราก็หยุดยั้งลำบาก แต่ถ้าเกิดเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบ นิ่งๆทำใจไว้อะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป นะก็สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ครั้งแรกก็อาจจะงงๆก็ฟังหลายๆรอบแล้วกัน แล้วก็ผมขอบคุณสมาชิกช่องทั้ง2ช่องนะครับ ที่คุณสมัครสมาชิก ก็เป็นแรงผลักดันที่ผม แบบต้องขยันแล้วก็ทำคลิปดีๆเพื่อให้สมาชิกได้ชมนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เป็นสมาชิกก็ขอขอบคุณนะครับยังไงคุณก็ได้ทันได้ดูคลิปนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะผมก็เกรงใจ เพราะว่าก็ต้องให้สมาชิกที่เขา แบบเป็นสมาชิกในเดือนให้เขาดูก่อนไม่งั้นมันก็จะเหมือนว่าเขาก็จะไม่จำเป็นที่ต้องสมัครสมาชิก นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้พลังที่ดีๆนะครับสถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เรื่องงานประสบความสำเร็จความรักเจอมิตรภาพที่ดีนะครับ นั้นแค่นี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะ สรุปอีกนิดนึงอย่าลืมนะ ถึงคุณจะเหน็ดคุณจะเหนื่อยแต่คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าคุณยังมีดาวพฤหัสกับดาวพลูโต ก็คือการพัฒนาการที่ขยายแต่เหนื่อย นะไม่ต้องกังวล บ๊ายบายสวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทางนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม 180 องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ